สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพร้อมกับบรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเลยพี่น้อง แบบเต็มไปด้วยเสียงลม <laughs> ลมแฮงค่ะ เสียงนก เสียงกาเนาะจ้ะเนาะ แบบชีวิตบ้านๆ คือบ้านเฮาเลยก็ว่าได้ เป็นจั่งใดล่ะ ชีวิตคนไทย ผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างแดน ที่ได้ตำแหน่งมาดามโดยอัตโนมัติ ถ้าไผได้สามีฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ บรรดาเมียฝรั่งกะ เพิ่นก็จะมีแบบคอนเทนต์อวด อวดหยังแน่ อวดรวย อวดอยู่ อวดกิน อวดทุกอย่าง อันไหนมีให้อวด อวด <laughs> จะมีส่วนหน่อยเนาะจ้ะเนาะ จะมีส่วนหน่อยคืออวดเรื่องความดี ความดีของฝรั่งที่เขามีให้ หรือว่าจั่งใดล่ะ สิ่งดีๆ ที่หลายๆ คนเอามาเว้าสู่กันฟัง หรือประสบการณ์หลายๆ อย่างที่นำเอามาเผยแผ่เว้าให้พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ทางบ้านเฮาได้รับรู้ไปพร้อมๆ กัน ความเป็นอยู่ระหว่างต่างแดนกับอยู่บ้านเฮาเป็นแบบใด ความแตกต่างเปรียบเทียบกันเบิ่ง อยู่ดีกินสำบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่ดีมีแฮงหรือจั่งใด ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ มีหลายๆ ท่านบนโลกโซเชียล หรือว่าทางยูทูบนี่แหละ เอามาเว้า เอามาคุยกัน เอามาเล่าสู่กันฟัง มื้อนี้จะมาเว้าอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตต่างแดน คนไทย ผู้หญิงไทยที่มาอยู่ต่างแดน ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ อยู่ตามปงตามป่านี่แหละ ถ้าเว้าถึงว่าอวดรวยบ่ บ่ได้อวดรวยเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้คือมาเว้าสู่กันฟัง มาเว้าว่าบ้านหลังนี้ที่มาเบิ่งมื้อนี้คือเขาต้องการขาย คนที่เขาอยู่ คนที่เขาเป็นเจ้าของ เขาแก่แล้ว เขาบ่สามารถจะมาดูแล หรือว่าบ่สามารถที่จะเดินเหินมาเบิ่งมาชมมารักษามาดูแลได้ตามปกติที่เขาเคยเฮ็ด ด้วยวัยที่เขาเริ่มจะบ่ไหวแล้ว อิหยังประมาณนี้ ก็เลยทำการประกาศขาย มาชมกันค่ะ บรรยากาศเป็นจั่งใดแน่ เป็นตาซื้อบ่พี่น้อง ราคาหลักแสน ถ้าอยู่ในป่าแบบนี้ สำหรับโตข้อยนะ ข้อยบ่สนับสนุน หรือว่าข้อยบ่ต้องการเลย แม้นจะบ่ถึงแสนข้อยก็บ่ต้องการ เพราะว่ามันอยู่ในป่า ป่าที่แบบว่า ถ้าเกิดอิหยังขึ้น ไผสิมาซอยเฮาได้ ประมาณนี้เนาะ แต่เว้าถึงเรื่องความเป็นธรรมชาติ สุดยอดมาก มาชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศ <laughs> ในป่านะคะ ในป่าเป็น เป็นอีหยังล่ะ เป็นเถียงนาน้อย หรือว่าเป็นซัมเมอร์เฮาส์ หรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในป่า ธรรมชาติมากๆ เลย มื้อนี้สิพามาเบิ่งบ้านที่เขาต้องการจะขาย เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆ ที่เคยมาตกปลา เป็นแม่น้ำที่ปลาเยอะมาก <laughs> มื้อนี้สิพาไปเบิ่งแล้วจ้ะเนาะ เบิ่งว่าเขาเจ้าสิขายเท่าใด หรือว่าสิตกลงซื้อขายกันบ่หรือจั่งใดนะ แต่ด้วยส่วนตัวแล้ว <laughs> บ่ต้องการค่ะ มันอยู่ในป่า <laughs> ไปชมกันค่ะ สำหรับประเทศสวีเดน เรื่องของธรรมชาติ <laughs> ความเป็นธรรมชาติ มาอันดับหนึ่งก็ว่าได้ สำหรับคนที่เพิ่นอายุหลายแล้ว หรือว่าอายุวัยเกษียณ สำหรับอายุวัยเกษียณนะจ๊ะ ส่วนมากเลยก็ว่าได้ เพิ่นจะมักแบบจั่งใดล่ะ มักธรรมชาติ ธรรมชาติ ก็คือในช่วงซัมเมอร์ที่มันมีระยะเวลาสั้นๆ หน่อยๆ บ่กี่เดือน แล้วก็เป็นอิหยังที่ต้องแบบ ต้องมีที่พักผ่อนแบบส่วนตัว ไปตกปลา <laughs> แค่ตกปลา <laughs> พาลูกๆ หลานๆ มาเล่นน้ำ มาตกปลา พายเรือ อิหยังประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ มันเป็นอิหยังที่เขา ความคิดเขาอะ คือมันเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญกับครอบครัว กับสมาชิกภายในบ้าน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าบ้านที่แบบใช้สำหรับพักแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ปีหนึ่งแค่บ่ถึงเดือน มาแบบอาทิตย์เดียว อ่ะ เต็มที่อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ เป็นอีหยังที่ จั่งใดล่ะ มันเป็นเรื่องสำคัญของเขานะจ๊ะเนาะ มันเป็นเรื่องสำคัญของเขา พาเด็กน้อยมาเล่น มาว่ายน้ำ มาเล่นน้ำ เป็นอีหยังที่แบบสำคัญมาก <laughs> เป็นอะไรที่สำคัญมาก มื้อนี้มาเบิ่งบ้านหลังหนึ่ง เพิ่นจะขายเนาะจ๊ะเนาะ เพิ่นจะขาย คืออายุเพิ่นหลายแล้ว เพิ่นบ่สามารถจะมาดูแล หรือว่าจะมาพักแถวนี้ได้แล้ว ด้วยสุขภาพ หรือว่าด้วยหลายๆ อย่างที่เพิ่นบ่มีความสามารถ <laughs> หรือบ่สามารถที่เดินเหินสะดวกได้ เพิ่นก็เลยประกาศขาย กะว่ามันอยู่ใกล้หม่องที่เจ้าของเคยมาตกปลา เป็นทำเลที่แบบ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ใกล้หม่องหาปลา เฉพาะช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะเนาะ เฉพาะช่วงหน้าร้อน บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ ธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆ บ้านก็จะประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ บ้านก็จะประมาณนี้ เพิ่นบ่สามารถจะมาดูแลได้ บ่สามารถจะมา มาหยังล่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาได้คือแต่ก่อน ลูกหลานบ่มี อยู่นำกันสองตายาย เพิ่นก็เลยประกาศขาย ก็เลยพากันมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นที่เคยมาตกปลากัน ทำเลโอเค ทางไปก็คือทางนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปก็คือทางนี้ เดินจากทางนี้ไป ลงแม่น้ำ บ่แม่นทะเลเด้อ เป็นแม่น้ำ ย่างไปทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะ น้ำก็อยู่ทางพุ้นล่ะ เบิ่งจั่งซี้คือมันไกลเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเบิ่งทางถนนที่มันไปอะ โอเคอยู่ สะดวกสบาย แต่นี่เป็นบ้านที่เพิ่นบ่ได้มาอยู่ หรือว่าให้ลูกให้หลาน ให้คนแถวใกล้ๆ แถวๆ นี้ซอยเบิ่งประมาณนี้ เพิ่นมาบ่ได้ มันก็จะแบบรกๆ จักหน่อย ก็คือราคาถูก เว้าง่ายๆ ราคาถูก ถูก <laughs> ถูกฝรั่ง ถูกฝรั่งนะ บ่แม่นถูกไทย <laughs> สำหรับข่อยคนไทยข่อยแพง <laughs> ข่อยว่ามันแพง เพราะว่ามันอยู่ในป่าแล้วมันต้องแบบซ่อมแซมหลายอย่าง บ้านประมาณนี้ ธรรมชาติล้วนๆ เลยพี่น้อง ธรรมชาติล้วนๆ สิ่งสำคัญเลยแหละ เว้าซื่อนะ ซื้อบ้านหลังนี้นะ ซื้อบ้านอยู่เมืองไทย <laughs> ได้หลังบักงาม <laughs> ราคาถูกๆ ฝรั่งนี่เนี่ย ก็เป็นความมักความชอบส่วนบุคคลนะจ๊ะนะ บรรยากาศรอบบ้านก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้ <laughs> เสียงนกเสียงกา มายา ธรรมชาติมากๆ เลย ร่มรื่น ต้นไม้เต็มเลยค่ะ ต้นไม้เต็มเลย แต่ว่ามันต้องซ่อมแซมหลายอย่าง ไฟฟ้าก็โอเคอยู่ ก็จะประมาณนี้ ที่กว้างขวางแล้วจ้ะเนาะ ที่กว้างขวางมากๆ เลย สำหรับส่วนตัวเจ้าของแล้วบ่อยากได้จักเม็ด ร่มรื่นมากเลย ต้นเมเปิลต้นใหญ่ น่าอยู่ น่าอยู่ น่าอยู่สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น สำหรับคนที่ชอบแบบ จั่งใดล่ะ ฟินฟิน <laughs> ฟินฟิน ธรรมชาติ ธรรมชาติ <laughs> เฉพาะหน้าฮ้อนเนาะ หน้าฮ้อนมันสั่นน่ะ มาซื้อบ้าน โอ้ สำหรับข่อย ข่อยบ่มักจักเม็ด เว้าซื่อๆ เด้อพี่น้อง ข่อยบ่มักจักเม็ด ให้ซื่อๆ จักสิเอาบ่เอา <laughs> มันเปลี่ยวพร้อม มันก็จะมีคนมาตกปลา มาแบบจั่งใดล่ะ มาตั้งแคมป์ อิหยังประมาณนี้ อยู่ทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะ อยู่ทางที่ติดแม่น้ำทางพุ้น เป็นหม่องที่ปลาหลาย คนก็เลยมาหลาย บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะ <laughs> เป็นบ้าน ถ้าเขาเอิ้นบ้านพักตากอากาศล่ะ เป็น ถ้าบ้านเฮาก็เถียงนาน้อย <laughs> เป็นเถียงนาน้อย <laughs> ประมาณนี้ นี่ก็คือบริเวณบ้าน มีเพื่อนบ้านเยอะค่ะ เพื่อนบ้านเยอะ ต้นไม้ร่มรื่น หลังนี้เนาะจ้ะเนาะ หลังขาวๆ ร่มเย็นดีสบาย ต้นไม้เยอะ ธรรมชาติจริงๆ ตื่นขึ้นนี่แบบ เสียงนกเสียงกาได้แหละ ดอกไม้กำลังแบบสะพรั่งเลยค่ะ สวย วิวโอเค <laughs> แต่ด้วยส่วนตัว <laughs> บ่มักจักเม็ด <laughs> ดลบันดาลใจ <laughs> อย่าซื้อเด้อ <laughs> อย่าซื้อเด้อ <laughs> มันได้ซ่อมหลาย มันได้ซ่อมหลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่ เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ แล้วก็มันก็เลยเป็นแบบจั่งใดล่ะ เบิ่งภายในตัวบ้านโอเค สวยงามทุกอย่าง แต่ว่าเบิ่งข้างนอกแบบต้องแบบจั่งใดล่ะ มันต้องซ่อมหลายเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย บริเวณรอบๆ บ้านก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ พาลูกพาหลานมาเบิ่ง เขามัก <laughs> เขามัก มักว่ามันใกล้น้ำ แล้วก็ปลาเยอะ
Tomtgränsen där hon står då är ju då hela vägen sådär då. Bort till den där stora dörren. Ja, det kan man säga. Det är till och med så att pinnen är här. Jag lånar. Och sen går det ju rakt ner så ser man det här. Tycker vi lagom stort. Sen har vi